สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง
นิวเด็กแสบ
โอ้วันนี้เรามีเพื่อนมาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับพี่นิว
ใช่ครับ
อันนี้ชื่อพี่อะไรครับ พี่ยูโรอันนี้
นินิว
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อังเปาครับ
อาปอครับ
อาโปค่ะ
อาโปครับ
ออกัสค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
แบงค์ค่ะ
ใครถึงทะเลก่อนวิ่งเลย น้องนิวทำอะไรครับ
เก็บหอยเอาไปตกแต่งไปสา
โอ้โห ไปตกแต่งปราสาทเหรอครับ พี่แบงค์ทำอะไรครับตักทรายเหรอครับ ตักทรายไปปั้นอะไรครับผม โอ้น้องแบงค์ตัดทรายครับทำเป็นแอ่งน้ำเหรอครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้โหใส่ชุดอะไรครับเนี่ยยืนดูชุดหน่อยครับโอ้ยชุดอะไรครับเนี่ย
เป็นเมน
ชุดสไปเดอร์แมนเหรอครับ มานะครับเดี๋ยวเราจะแข่งทำปราสาททรายกันนะครับว่าระหว่างพี่อโปกับพี่นิวนะครับใครจะทำสวยกว่ากัน พี่นิวพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เริ่มเลยครับผม
พอแล้ว
พี่แบงค์มาช่วยพี่นิวนี่พี่นิวทำแล้ว
เก็บหอย
ไปเก็บหอยมาให้พี่นิวเลย
อ่ะเอานี่ไปเก็บหอยอ่ะ บาย
นี่พี่นิวเริ่มทำอะไรครับ
ปราสาทโก
อันนี้คือฐานปราสาททรายใช่ไหมครับ ทำยังไงต่อครับพี่นิว โอ้พี่นิวจะคว่ำนะครับเป็นฐานปราสาทแน่เลยใช่ไหม เดี๋ยว
นี่นะ อุ้ยน้ำมาก็ก็ดีนะ
น้ำมาก็ดีไงเอา
Okay.
คว่ำครับโอ้เอาเลยคว่ำเลยคว่ำเลย
ยังไม่
คว่ำเลยต้องคว่ำไวๆลูกมันถึงจะเป็นปราสาท ถ้าคว่ำช้าแล้ว คว่ำเลยบุ๊บเลยเนี่ยมาคว่ำสูงๆเนี่ยเดี๋ยวน้ำ
แบงค์ครับ อะไรครับ อย่าให้น้ำโดนปากครับผม
คว่ำครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งพี่อโปบ้างนะครับ อันนี้ฐานปราสาทของพี่อโปนะครับ
แต่มันไม่ออก
มันไม่ออก
ใช่เนี่ยน้ำมันไม่ออกส่วนมันไม่ มันไม่เนี่ย แม่แม่ช่วยหนู
ไม่ออกอ่ะ
แม่ช่วยหนูเอาก้อนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ต้องใช้ทราย ทรายไม่เปียกครับ
จัดนี้นะย่าย่าพี่พอพี่พอ
ยืม ของพี่แบงค์อยู่นี่ครับของทีมพี่แบงค์อยู่นี่ อันนี้นะครับอาโปนะครับได้ทำศาลปราสาทขึ้นมาแล้วอันนี้อันนี้เป็นฐานปราสาทเล็กใช่ไหมครับอาโป โอ้โหอาโปจะทำยังไงต่อครับ อาโปจะทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ใส่หอย
ใส่หอยข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวมารอดูต่อต่อไปนะครับว่าอาโปจะเป็นยังไงนะครับสำหรับปราสาทอาโปนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งพี่นิวบ้างนะครับ ครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นปราสาททรายของพี่นิวนะครับพี่นิวทำใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า
เปอร์เซ็นต์
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรอครับน้องนิวเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับระหว่างน้องนิวครับกับพี่อโปนะครับใครจะสวยก็สวยกว่ากันเนาะใช่ไหมครับน้องนิว ถ้าใครสวยกว่ากันนะครับให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาเลยนะครับผม ครับสำหรับปราสาทน้องนิวนะครับตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับโอ้โหเป็นยังไงครับมาดูกันครับผม สุดยอดเลยครับน้องนิว เสร็จแล้ววิ่งโดดน้ำเลยน้องนิว <laughs> เดี๋ยวไปดูน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์หนีพี่นิวไปไหนนะครับ โหนะครับตอนนี้นะครับน้องแบงค์โตขึ้นแบงค์ทำอะไรครับ ขึ้น ไปอีกครับลงไปอีกครับไปโต้ขึ้นเลยครับ แบงค์ขึ้นมาแล้วแบงค์ขึ้นมาแล้ว โอ้โห
โดดโดดไปนะคะ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ้าวไม่พูดครับเรียบร้อยครับไม่พูดครับ
พี่ครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวให้ครับคนนี้ครับผมแนะนำ นะครับเดี๋ยวแนะนำตัวให้น้องก้องน้องก้องคนนี้ชื่อโอตีนะครับ
โอ้นี่ชื่อโอตีเหรอครับ
ครับ น้องเล็กสุดในบ้านเลยครับ
แต่ตัวใหญ่สุดเลยนะครับ
บอลบอลบอลเอาบอลบอล
สไปเดอร์แมนครับขึ้นยังครับ ขึ้นยังครับสไปเดอร์แมนครับ ยังครับยังสนุกอยู่เลยเหรอครับ ไหนปล่อยใยโชว์พ่อหน่อยครับ โอ้โหสไปเดอร์แมนปล่อยใยอีกแล้ว โอตีโอตี ครับสำหรับวันนี้นะครับมืดแล้วนะครับเราต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องนินิวเด็กแสบนะครับกดติดตามให้น้องนิวด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องนิวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย